ชามิงโก้ ร้านเครื่องดื่มสไตล์คาเฟ่ ลงทุนง่าย ยอดขายดีเวอร์ ตั้งเป้าหมายขยายสาขาทั่วประเทศ แฟรนไชส์ชามิงโก้ ธุรกิจที่เริ่มจากการเป็น cafe hopping ธุรกิจร้านชามิงโก้เริ่มต้นเปิดร้านครั้งแรกที่บางแสนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จดลิขสิทธิ์ชื่อแบรนด์ชามิงโก้ พร้อมเปิดขายแฟรนไชส์ทันที ปรากฏว่าในเดือนแรกที่เปิดขายมีคนสนใจเข้าร่วมลงทุนกว่า สามสิบ สาขา ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องชื่อชามิงโก้ ความหมายของชื่อนี้เป็นคอนเซปต์ของร้าน ซึ่งเป็นแนว beach ผสม tropical เพื่อให้ลูกค้าได้กลิ่นอายของทะเลร่วมด้วย ใช้นกฟลามิงโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความสดใส จึงได้ชื่อร้านที่เข้ากับคอนเซปต์ว่าชามิงโก้ดังกล่าว ชามิงโก้ทำไมเป็นแฟรนไชส์สุดฮิตที่คนสนใจลงทุนทั่วประเทศ ชามิงโก้เป็นธุรกิจที่มีอัตราเติบโตรวดเร็ว จาก สามสิบ สาขาที่เริ่มขายแฟรนไชส์ในเดือนแรก สามารถขยายสาขาเพิ่มขึ้นถึงตอนนี้มีมากกว่า เจ็ดสิบเก้า สาขา และมีแนวโน้มที่จะขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นในปีนี้อีกด้วย ซึ่งจุดเด่นของธุรกิจนี้ทำให้คนสนใจคือ หนึ่ง มีคอนเซปต์ของร้านที่ชัดเจน ทั้งในเรื่องของโทนสีในการตกแต่งร้าน จัดร้าน บรรยากาศร้าน ล้วนมีกลิ่นอายที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว เป็นร้านเครื่องดื่มสไตล์คาเฟ่ที่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มรสชาติดี แต่บรรยากาศก็คือส่วนสำคัญที่ทำให้เพิ่มยอดขายได้มาก สอง ราคาสินค้าไม่แพง ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบห้า บาท และมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนู ซึ่งเป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้ในยุคที่ค่าครองชีพแพง สินค้าราคาประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แพง สามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มลูกค้า สาม บรรยากาศประทับใจ สิ่งที่ชามิงโก้มีให้ความสำคัญคือเรื่องของงานบริการ เน้นบริการที่ดี รวดเร็ว พนักงานทุกคนผ่านการอบรมให้มีความเป็นมืออาชีพ และเพียงพอที่จะต้อนรับลูกค้าในทุกจุด ให้คำแนะนำที่ดีกับลูกค้าได้ด้วย สี่ เมนูเครื่องดื่มที่หลากหลายครบทุกความต้องการ นอกจากเป็นร้านสไตล์คาเฟ่ที่เน้นบรรยากาศดีๆ เครื่องดื่มในร้านก็มีให้เลือกตามต้องการ เช่น ชานมไต้หวัน ชาไทย ชาเขียว กาแฟ ชาน้ำผึ้งมะนาว ชาอัญชันมะนาว เป็นต้น ห้า ไข่มุกลาวาสุดฟิน ไข่มุกลาวาของชามิงโก้ได้การยอมรับว่ามีขั้นตอนในการทำที่พิถีพิถัน ไข่มุกจึงออกมานุ่มอร่อย และทำกันแบบวันต่อวันไม่มีการค้างสต็อกวนกลับมาขายใหม่ ทำให้ได้ไข่มุกที่มีรสชาติที่อร่อยมาก นอกจากนี้ชามิงโก้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนารูปแบบธุรกิจ โดยเฉพาะการเพิ่มยอดขายด้วยช่องทาง เดลิเวอรี่ ที่ทำให้ผู้ลงทุนนอกจากขายผ่านหน้าร้าน ยังมีรายได้จากช่องทาง เดลิเวอรี่ ร่วมด้วย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมเปิดร้านได้ทันที สำหรับคนที่สนใจลงทุนกับแฟรนไชส์ชามิงโก้ สามารถเลือกลงทุนในแพ็กเกจพร้อมเปิดร้านขายได้ทันที งบลงทุน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สิ่งที่จะได้รับคือ วัตถุดิบชุดใหญ่ เครื่องคิดเงิน พี โอ เอส การวางระบบบริหารจัดการในร้าน เครื่องทำน้ำเชื่อมอัตโนมัติ เครื่องทำกาแฟ เครื่องปั่นชีส ป้ายชื่อร้านเป็นต้น นอกจากนี้ผู้ลงทุนยังได้รับการฝึกอบรมก่อนเปิดร้าน สอนสูตรและเทคนิคการทำเมนูต่างๆ มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา รวมถึงการส่งเสริมด้านการตลาดและการพัฒนาสินค้าใหม่ๆให้กันอย่างต่อเนื่องสิ่งที่ทำให้คนลงทุนประทับใจคือการเลือกลงทุนกับชามิงโก้ นั่นคือจบและเริ่มธุรกิจได้เลย ไม่ต้องวุ่นวายหาซื้อวัตถุดิบ อุปกรณ์เปิดร้าน และด้วยระบบการจัดส่งสต็อกสินค้าที่มีคุณภาพ ตรงต่อเวลาไม่เป็นปัญหาในการทำธุรกิจของผู้ลงทุน สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้อย่างดีอีกด้วย ชามิงโก้ ลงทุนง่าย รายได้ดี ยอดขายกว่า หนึ่งแสน บาทต่อวัน และเพื่อให้มองเห็นภาพความสำเร็จของชามิงโก้ที่ชัดเจน ขอยกตัวอย่างสาขาต้นแบบที่บางแสนที่ได้รับความนิยมอย่างมาก หลังจากเปิดตัวได้ไม่นานลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามาอุดหนุนยอดขายสูงสุดเคยทำได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย แก้ว และเคยสร้างปรากฏการณ์รายได้แตะ หนึ่งแสน บาทต่อวัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นยอดขายและรายได้ที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เรื่องของทำเลก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน ผู้ลงทุนของชามิงโก้ส่วนใหญ่จะเปิดร้านในย่านแหล่งท่องเที่ยว ย่านธุรกิจ ย่านวัยรุ่นต่างๆ ซึ่งสถานที่เหล่านี้ต่างก็มีกลุ่มเป้าหมายของชามิงโก้อยู่จำนวนมาก จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ขายง่าย ขายดี และมีการลงทุนที่ไม่ยุ่งยาก ขอเพียงแค่ผู้ลงทุนขยันและตั้งใจทำจริง ชามิงโก้เป็นสุดยอดแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนไทยได้ทั่วประเทศ อย่างไรก็ดี เคล็ดลับความสำเร็จที่นอกจากการได้เลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ที่ดี ผู้ลงทุนเองจะต้องรู้จักทำการตลาดที่เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น โดยเฉพาะการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่ในยุคนี้คือเครื่องมือการตลาดที่สำคัญ ที่จะยกระดับการทำธุรกิจให้มียอดขายที่มากขึ้น สำหรับใครที่กำลังสนใจและอยากจะลงทุนกับแฟรนไชส์ชามิงโก้ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ